สวัสดีครับ อี พี นี้เดี๋ยวจะพา แก้ปัญหาต่อไมค์นอกเนี่ยนะครับ ไมค์นอกอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นไมค์ ไมค์ไร้สายแบบนี้นะครับ แล้ว ไม่ยอมมีเสียง นะครับ ก็คือเหมือนต่อไม่ได้นะครับ ทีนี้ปัญหาพวกนี้มันจะเกิดกับแอปกล้องของมือถือนะ นี่นะครับ สำหรับพวกแอปที่ว่าพวกแอปแอปถ่ายวิดีโอพวกเนี้ยจะไม่เป็นไรนะครับ แต่เป็นของมือถือนะครับ ส่วนมากจะมีปัญหา ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดูนะครับ ไมค์ Saramonic ไม่ต้องนะ เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับนะ นี่นะครับ หูฟัง ไม่ใช่ดิ แจ็คมันเหมือนกันนะครับ นี่ลักษณะคล้ายๆกัน ไม่ใช่คล้ายแต่เหมือนกันเลยนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอานี่ออกไปก่อน นี่ผมจะใช้เป็นไมค์โบย่าตัวนี้นะครับ ก็ เปิดวิดีโอขึ้นมาครับ ผมจะเสียบเข้าไปเลยนะ นี่ ผมจะกดบันทึกแล้วนับนะครับ นับหนึ่งถึงห้านะ โอเคครับ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอดออกนะครับ ถ้าไม่ถอดออกมันจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันคิดว่าเราต่อหูฟังอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ อ้าว แล้วอย่างนี้มันก็ใช้ได้สินะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ มันได้เสียงนะครับ มาจากไมค์ของมือถือตัวนี้ นี่นะครับ ข้างล่างกับข้าง บน นะครับ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่ ออกไปที่แอปมือถือเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ทีนี้ผมจะลองเอา นิ้ว ปิดรู ไมค์อย่างนี้นะครับ เริ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามาดูวิดีโอกันครับ ช่วงแรกผมที่นิ้วไปโดนไมค์นะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีเสียง อ่ะ ฟังอีกรอบ ไปครับ จะพาไปดูวิธีแก้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วไปหา เมนูสั่น นี่นะครับ สั่นและเสียงเข้าไปครับ ให้เลื่อนหาการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ การตั้งค่าขั้นสูง นี่นะครับ ไปที่ข้อความที่ว่าอุปกรณ์เริ่มต้นสำหรับการบันทึกเสียงนะครับ ของเดิมมันจะเป็นเลือกอัตโนมัติเห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนไปที่อุปกรณ์เสริม นี่นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ ไปไหนอีกนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็กดออกไปเลยครับ ทีนี้เข้าไปที่วิดีโอเหมือนเดิมนะครับ เสียบไมค์นอกเข้าไป นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเคาะไมค์นะครับ เคาะสักสามทีแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ ห้า เคาะไมค์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เรามาฟังกันครับ เคาะไมค์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยนะครับ วิธีแก้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโทรศัพท์ Android นะครับ ก็ฝากไว้ครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ขอลาครับ สวัสดีครับ